โครงการเสริมไอโอดีนให้กับเด็กๆบนดอยเชียงรายนะจ๊ะ
มามานั่งเลย
ปลาทะเลปลาตัวเล็กตัวน้อยถึงแล้วค่ะถึงเป้าหมาย
ร้องเพลงก่อน ร้องเพลงนะ
ถึงไปสองที่สาม้ที่
ได
อันนี้ที่ที่สามสุดท้ายนะคะ ส่งไปสามที่ทั้งหมดคริสตจักร ไม่ใช่คริสตจักรบ้านพักเด็ก รวมใจสานฝัน แล้วก็บ้านใต้ร่มพระคุณ แล้วก็ บ้านคานา แล้วเอาปลา อาหารทะเลมาส่งถึงมือเด็กๆแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะรวมทั้งของใช้จำเป็น ของใช้จำเป็นด้วยและผลไม้ขนมและก็เงิน
เก้า
ส่วน
อาบัส
ฮาเลลูยา ที่นี่มีเด็กไม่เยอะ ที่นี่มีเด็กไม่เยอะ ก็คือบ้านพักเด็กกำพร้าคานา
พี่พี่ก็ดูแลน้องด้วยนะ
คานา คานา
ต้องเป็นแบบอย่างน้อง
ตำบลแม่ยาว
ตื่นขึ้นมาต้องทำยังไงพี่
อำเภอเมือง เลขที่ สองเจ็ดห้า
พระองค์บอกให้
หมู่หกตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย
แสวงหาพระองค์ก่อน
โอเค เด็กๆก็มาอยู่ที่นี่
แสวงหาพระองค์ต้องทำยังไง
ประมาณสิบกว่าคน
ต้องเชื่อกันและกัน
ฮาเลลูยา
เชื่อคำของพ่อ
มาถึงเป้าหมายแล้ว
คำของพ่อนั่นแหละ
กำลังทอดข้าวเกรียบให้เด็กกิน
เป็นตัวตนของพ่อ อาจารย์ชื่ออะไรนะ
กลัวเขาทอดไม่เป็น
แต่ชื่อ
เลยต้องทอดให้เลย
ในพระคัมภีร์ที่ชื่อ
นี่ค่ะ แม่ครัวของเรา
เออชื่อโยเอลเหรอ
เชฟดากับเชฟ
นั่นแหละ
ลิเดียกำลังจะทอดข้าวเกรียบ
ได้ยินแต่ว่าอยู่
โชว์ข้าวเกรียบหน่อยสิ
เด็กกำพร้า
ข้าวเกรียบที่อร่อยที่สุดในโลก
จากเราจะให้เด็กๆ
การ
ข้าวเกรียบปลาแท
ทาน
คณา
้อ่า
มาจากใต้นะคะ
จริงๆน้องๆนี่ไม่ใช่
ใช่เสริมไอโอดีน
เอาอาหารใต้มา
กำพร้าจ้ะ
คนเหนือกิน เสริมไอโอดีนให้เด็กดอย
เออ
ฮาเลลูยา
พ่อ เรา รวยมากนะน้องๆเออ
อาที่พัก ขออนุญาตละลาบละล้วงดูที่พักนิดนึง
นะครับ
เออ โอเคที่เด็กชายหญิงแยกกัน
อาจารย์ผู้หญิงชื่ออะไร
ผู้หญิงแยกทางนี้ นี่นี่ที่พักเด็กผู้หญิง
สิริพรอาจารย์
นี่ที่พักเด็กผู้หญิงนะคะ บ้านคานา บ้านเด็กกำพร้าคานาที่แม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย อันนี้ที่พักเด็กผู้หญิง
อาจารย์โยเอล
ที่พักเด็กผู้หญิงนะจ๊ะ เขาเป็นบ้าน
อ่า
เขาเป็นบ้านค่ะ เขาใช้บ้านของเขาเลี้ยงเด็ก ใช้บ้านของเขาเลี้ยงเด็ก ตาตาดาดาดาช ขอดูหน่อย เว้ย อันนี้อุ้ยบ้านเด็กผู้ชายแคบมาก เฮ้ยส่วนของเด็กผู้ชายแคบมากเลย อันนี้คือส่วนของเด็กผู้ชายแคบมากเลย นะคะ เด็กๆนอนกันครับแคบมาก คับแคบคับแคบคับแคบมาก เป้ไปโรงเรียนเป้ไปโรงเรียน ใครมีเป้บริจาคเป้ได้นะคะเป้เก่าหมดแล้ว เป้เด็กๆเก่าหมดแล้วใครมีเป้บริจาคเป้ได้นะคะใครมีผ้าปูที่นอนบริจาคผ้าปูที่นอนมาได้นะคะ ใครมีผ้าปูที่นอนบริจาคผ้าปูที่นอนกับหมอน และผ้าห่มให้เด็กๆได้นะคะเสื้อผ้าด้วย โอเคนะคะ นี่ค่ะเด็กๆน่ารักดีค่ะ โอ้ยหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ ฮาเลลู ยา หนุ่มหล่อและสาวสวย เด็กน้อยเด็กน้อย พระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา